ครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับวัดที่ 6 ก็คือวัดหน้าพระเมรุนะครับ ก็ อยู่ติดกับวัดหน้าพระเมรุนี้ก็คือวัดหัสดาวาสนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ วัดหน้าพระเมรุอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านนี้ที่ไปทางไหนนะด้านนี้ นะครับ ก็ปัจจุบันวัดหน้าพระเมรุนี้นะครับ ยังคงมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ครับเป็นปกติเลยนะครับ ส่วนวัด หัสดาวาสด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นวัดร้างแล้วครับ ยังหลงเหลือเพียงแค่ซากโบราณสถานเท่านั้นเองนะครับเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาครับในรัชสมัยของ สมเด็จพระมหาจักรพรรดินะครับ ได้มีการ พูดคุยเจรจาหย่าศึกครับกับพระเจ้าบุเรงนองนะครับ ที่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ระหว่างวัดอัสดาวาสแล้วก็วัดหน้าพระเมรุนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อะไรมากนะครับ เพียงแต่บางทีก็ดูหนังแล้วก็ ฟังจากเขาเล่ามาอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเราไปวัดที่ 6 กันครับ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปหลบฝนแถวๆนู้นก่อนโอเคไป เรามาถึงวัดที่ 6 กันในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ ที่นี่มีชื่อว่าวัดเชิงท่านะครับ อยู่ห่างจากวัดที่ 5 ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ราวๆไม่กี่ร้อยเมตรครับ 400-500 เมตรราวๆนี้ ครับ ที่นี่ประดิษฐานศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าเป็นหนึ่งในวัดที่เป็นโบราณสถานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ด้านนี้เป็น พระปรางนะครับ โบราณ ฝนมาครับตอนนี้เดี๋ยวเราหาที่หลบฝนก่อนดีกว่า ครับก็นี่ครับคือวัดเชิงท่านะครับ วัดแห่งนี้เป็นโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยไหนนะครับ ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นช่วงต้นๆกรุงศรีอยุธยา เองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนหยุดตกพอดีนะก็เดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถนะครับ อยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปวัดถัดไปกันที่นี่พื้นที่ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็มาสักการะบูชากันได้นะครับ แล้วก็มีเจดีย์เก่าแก่ไม่ใช่เจดีย์เขาเรียกว่าพระปรางนะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานกันก่อนครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเสร็จสิ้นวัดที่7กันเป็นที่เรียบว่าวัดที่6นะครับก็คือ วัดเชิงท่าครับเป็นวัดที่6เราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อครู่นี้ก็ แวะทานข้าวนะครับอยู่ที่นี่เลยครับอยู่ฝั่งตรงข้าม กับวัดนะครับอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว โบราณครับเมื่อครู่นี้กิน เมื่อครู่นี้ทานไปนะครับก็ค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยครับ30 บาทเองนะครับ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลุงป๊อกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดเลยครับใครมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนคุณลุงด้วยนะครับคุณลุงพูดจา เป็นกันเองมากครับ เรียกว่ารสชาติดีแล้วก็ คุณลุงนั้นก็อัธยาศัยดีด้วยครับเดี๋ยวเราไปวัดที่7ครับ วัดถัดไปเรียกว่าวัดท่าการร้องครับ วัดที่7นะ ใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับวันนี้ก็ ฝนก็ ตกตกหยุดหยุดครับวันนี้อย่าลืมครับคุณผู้ชมที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์กันด้วยนะครับ ไปเราไปวัดที่7กันครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับวัดท่าการร้องครับ วัดนี้ก็เรียกว่า เป็นวัดเก่าแก่ครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้มีสถานที่โบราณสถานให้เราเที่ยวชมมากนักนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างเก่าแก่เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะองค์หลวงพ่อยิ้มในพระวิหารกันก่อนดีกว่าครับไป ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับวัดที่7ของเราครับวัดท่าการร้องครับเราได้ ไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อยิ้มครับวัด ท่าการร้องครับเป็นพระ ประธานคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอยุธยาครับ เดี๋ยววัดที่8วัดรองสุดท้ายแล้วจำไม่ได้ว่าวัดอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับมาถึงวัดที่8ครับเรียกว่า ต้องมาให้ได้ครับก็คือวัดมหาธาตุนั่นเองนะครับวัดนี้มีชื่อเสียงนะครับเป็นโบราณสถานที่ เรียกว่า ยอดฮิตของใครที่มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะต้องมาที่นี่ครับ และแน่นอนว่าหนึ่งในอันซีนนะครับก็คือภาพที่อยู่ที่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกัน ครับ การโดยรอบนะครับที่จอดรถก็ประมาณนี้นะครับบางคนก็จอดโดยรอบนี่แหละ นี่ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นี่ ตอนนี้ก็จวนจะบ่ายโมงแล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่าราคาตั๋วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน วัดนี้เป็นวัดที่8คือผมไม่ได้เอาตัวกันสั่นมาใส่นะครับบางทีเดินไปอาจจะ มี สั่นไหวอยู่บ้างครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนครับราคา10 บาทนะชาวไทย ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ราคา10 บาทนะครับสำหรับคนไทย ต่างชาติก่อนหน้านี้ผมน่าจะบอกว่า20 บาทใช่ไหมแต่จริงๆแล้วผมดูในป้ายมัน80 บาทนะสำหรับชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวจีนนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ คือมองดูแล้วเนี่ยในสมัยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าวัดเนี้ยค่อนข้างใหญ่ ครับ สำหรับวัดมหาธาตุนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในโบราณสถานครับของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สร้างขึ้นนะครับก็ตั้งแต่นู่นเลยครับ สมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่1ครับ เมื่อปีพุทธศักราช 1917 นะครับ หรือว่าผ่านมากว่า 650 ปีแล้วนะ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็นิยมมากันที่นี่นะครับ เพราะว่า หนึ่งในอันซีนก็คือพระพุทธรูปที่ เห็นเพียงแค่เศียรนะครับ ที่ปกคลุมด้วยรากไม้นั่นเองนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เองนะ นี่นะครับ ก็ถ้าใครจะถ่ายรูปก็ให้นั่งแบบที่เขากำลังนั่งนี้นะครับ ครับห้ามยืนนะครับ ห้ามยืนนะ มีเจ้าหน้าที่คอย ดูแลอยู่นะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นส่วนของวิหารนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ที่เห็น หักๆนี่ก็เมื่อก่อนก็คงจะเป็นเสาครับ แล้วก็มีหลังคาครอบนะครับเนี่ยเหลือที่ดูจะสมบูรณ์หน่อยก็จะมีเสาต้นนี้นะครับ ตรงด้านนั้นก็น่าจะเป็นที่ประดิษฐานของพระประธานนะครับ กำแพงของวิหารหรือพระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ส่วนเสาค้ำนี่เขาน่าจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อ ป้องกันการพังทลายนะครับ การก่อสร้างของคนโบราณนี่ก็ก่อสร้างได้แข็งแรงครับดู เนี่ยอิฐอะไรที่เขานำมา สร้างนี่ก็ค่อนข้าง ดูแข็งแรง ครับ มีอายุยืนมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็หลายร้อยปีเลยนะครับ เนี่ย ครับสำหรับวัดที่ 8 นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับวัดมหาธาตุนะครับ คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ครับเดี๋ยวเราไปวัดสุดท้ายกันนะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวัดในโบราณสถานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อยู่ไม่ไกลจากนี่สักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดพระศรีสรรเพชญเลยดีกว่าครับ ก็ มาถึงแล้วนะครับจุด สุดท้ายครับผมก่อนหน้านี้ผมบอกผิดนะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าจะไปวัดพระศรีสรรเพชญครับจริงๆชื่อวัดชัยวัฒนารามนะครับเป็นสถานที่สุดท้ายครับขออภัยด้วยจริงๆครับ ตอนนั้นนึกชื่อไม่ออกตอนนี้โอเค ถึงแล้วครับวัดชัยวัฒนารามครับตอนนี้เขา กำลังบูรณะครั้งใหญ่เลยนะครับอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับนักท่องเที่ยวก็ นิยมครับ ใส่ชุดไทยนะครับกางร่มถือร่มนะครับมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลย <laughs> ในแนวว่าตามรอยอเจ้าอะไรประมาณนี้มาดูบรรยากาศครับตอนนี้ เขากำลังบูรณะอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานนะครับที่ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่ใครมาแล้วจะต้อง แวะมาให้ได้ครับใครที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับของวัดชัยวัฒนารามครับวันนี้เรียกว่าไม่มีแดดเลยครับ <laughs> ไม่เจอแดดเลยแต่ว่าร้อนอบอ้าวครับ สำหรับที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานนะครับเรียกว่าวัดชัยวัฒนารามครับปัจจุบันไม่ได้มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะครับ วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ ในปีพุทธศักราช 2173 ครับ ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยานะครับได้ใช้เป็นสถานที่ตั้งรับข้าศึกอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับในปีพุทธศักราช 2310 นะครับก็ถูกปล่อยทิ้งร้างเรื่อยมาเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นพระปรางนะครับที่ เมื่อก่อนเนี่ยถูก คนร้ายนะครับได้ลักลอบเข้ามาขุดสมบัตินะครับที่อยู่ ด้านในของพระปรางครับ เป็นสมบัติมีค่าที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับเป็น ปัจจุบันก็ไม่น่าที่จะ ได้ให้ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวดูว่าขึ้นไปได้หรือเปล่าผมยังไม่ได้ขึ้นไป โอเคเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านบนนะครับ ปัจจุบัน พระปรางไม่ได้อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับมันก็ บันไดก็ค่อนข้างชันนะครับ นี่มีป้ายติดห้ามขึ้นนะครับ ด้านในนั้นเมื่อก่อนนี่ มีทรัพย์สินของมีค่ามากมายครับ สมบัติของแผ่นดินทั้งนั้นเลยนะครับ ได้ถูกคนร้ายลักลอบขุดไปนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ด้าน ที่อยู่ด้านนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ one day trip ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ก็ ทำคลิปสไตล์บ้านๆ นะครับ หลังจากห่างหายไม่ได้ทำมาหลายเดือนนะครับ เนื่องจากว่าติด งานภารกิจครับที่ต่างประเทศนะครับ มีเวลาว่างวันสองวันนะครับ ก็เลยเลือก สถานที่ถ่ายคลิปที่เป็นใกล้กรุงเทพหน่อยครับ ก็เลือกเป็นพระนครศรีอยุธยาครับได้มาทำบุญด้วย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดเข้ามาชมแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปีศาจหมูออนทัวร์กันด้วยนะครับ ยังมีคลิปจากต่างประเทศอย่างเช่น สิงคโปร์ฮ่องกง แล้วก็จีนนะครับที่ กำลังจะไปแล้วก็กำลังจะ ลงคลิป นะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการลงคลิปใหม่ๆนะครับ เรามาปิดคลิปกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดชัยวัฒนารามตรงนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ถ้าหากว่าอยากให้ไปที่จังหวัดไหนขอเป็นใกล้ๆกรุงเทพก็แล้วกันนะครับ แบบว่า one day trip นะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย